สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบหกค่ะ หน้าสิบหกนะคะ เด็กๆจะเห็นว่านะคะเป็นการลบเลขสองหลักนะคะ ซึ่งครูเดียพาทำแล้วในหน้าก่อนๆนะคะ แต่ว่าในหน้าก่อนๆนั้นจะเป็นการลบเลข จะเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ อ่า นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะ มีทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ มีตัวเลขสองหลักนะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ อ่า ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆเข้าใจนะคะ สิบ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ลบสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า อันดับแรกนะคะ เราก็มาลบหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ หลักหน่วยก็คือเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้มาลบหลักสิบกัน หนึ่ง ลบหนึ่ง ได้เท่ากับ มีอยู่หนึ่งลบไปหนึ่งได้เท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมคะ ข้อนี้นะคะ สิบลบสิบก็เท่ากับ ศูนย์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างของครูเดียอาจจะง่ายนะคะ แต่ในหนังสือนะคะ อาจจะมีตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กๆลองฝึกหัดลบกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมระบายสีป่าไม้ของตัวเลขของเราให้สวยงามนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูเดียรอตรวจอยู่นะคะ เด็กๆสู้ๆค่ะ